มองกลับมาที่ฉันยังไม่ไป
มาครับ เป็นที่อะไรวะ
นะฉันจะขอพรบ้างได้
ไอ้เหี้ยติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูอัดคลิปอยู่ไอ้เหี้ยติดลิขสิทธิ์
ไหม ก็ไม่ฉันรักใคร
เฮ้ยอย่า เหี้ยเอาดี
คนผิดหวัง
เหี้ยฟังกันหน่อยดีกว่า
สุด ใจ รักใครแล้วใจแล้วเจ็บสุด
เอฟ ซีครับ
ทำไมต้องเป็นฉัน
บู เอฟ ซี ครับพี่
ว่าถูกเลือกให้ผิดหวั
ไอ้เหี้ยกูผิดหวังจริงกูผิดหวังจริงมาดูมึงเนี่ยอย่าพี่
ง อากาศหนาวในใจฉันก็ไม่เลยทั้งโลก
โอ้ เหี้ยลูกคอ
หายไปด้วยด้วยความหวัง
เอาดี
สุดท้ายก็เป็นฉั
เฮ้ย
น
กูไม่เป็นมึงแล้วคนนึงอะ
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
โหเกินไปพี่
เสียดาย
เชี่ยเอาดี ลูกคอพี่โคตรสุดอะ พี่ขอเพลงเพลงนี้หน่อยครับมือปืนนะพี่
ขอบคุณคุณซาโบมากนะครับขอบคุณมากครับ
ฮะ พี่ชายครับขอเพลงมือปืนได้ไหมพี่เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้ ไอสัตว์นักร้องหลับปะเนี่ย พี่ชายครับ เฮียอันนี้คือเอ็นให้เงินเหรอ
ขอเพลงทรงอย่างแบดเหรอครับเอ้ยเสียงเราจะหายหรือเปล่า
มือปืนครับมือปืน
แต่ขอเพลงเนิบๆช้าๆกันนะ อย่าร้องไห้นะครับอย่าร้องไห้ครับขอบคุณมากครับ
อะไรวะน้องเลยด้วย
วันก็ใช้ชีวิตมันเรื่อยไป
เออเอาเลยเพื่อนมึงมึงจะใช้ชีวิตยังไงก็เรื่องของมึงอะกูไปละ
วันวัน